อย่าใช้เงินฟาดให้ลูกปิดปากในความเลวที่เราทำเพราะว่า ลูกโตขึ้นเขาจะไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีเขาจะรู้สึกว่าอ๋อเจอสิ่งผิดเอาเงินฟาดก็จบแล้วเหรอ มีคุณพ่อบางคนนะคะหักหลังครอบครัวไปมีเมียน้อยแล้วก็ แม่ก็เสียใจภรรยานะคือแม่ของเด็กก็เสียใจร้องห่มร้องไห้เสร็จปั๊บ ลูกก็บอกว่าทำไมพ่อทำอย่างนี้กับแม่ ผู้ชายก็กลัวว่าลูกจะไม่รักเขา เขาจึงใช้วัตถุ ใช้เงินซื้อ ของแพงๆให้ลูกนะคะ คุณแม่หรือคุณภรรยาเนี่ยบอกกับครูว่าลูกไม่ได้อยากได้ไอ้ PlayStation ไอ้เกมอะไรนะ ซื้อให้ลูกเซตใหญ่ แล้วบอกลูกว่า ป๊ารักลูกนะ ก็เลยเอาเงินให้ลูกนะคะเอาเงินให้ เอา เครื่องเล่นเกม PlayStation ขนาดใหญ่ให้ เวลาที่คุณแม่พยายามจะกวดเขาเรียกนะ สอนลูกหรือว่าทำโทษลูกเนี่ยเขาก็จะบอกว่า ไปแก้ต่างให้พยายามจะเอาอกเอาใจลูกนะคะจริงๆแล้วการทำแบบนี้เป็นการทำร้ายเด็กนะคะเป็นการส่งเมสเสจให้กับเด็กว่าอ๋อถ้าทำผิดมีเงินจ่ายก็คือจบผิดก็เป็นถูกนะคะแล้ว มันทำให้ลูกเนี่ยมันจะเกิดความแตกแยก เขาเรียกว่าแตกความคิดเป็นหลายส่วนมีอยู่คนหนึ่งเขาใช้วิธีนี้ เอาเงินเปย์ลูก นะ เพราะเขารู้สึกผิดที่วันหยุดนั้นเขาไปอยู่กับเมียน้อยนะคะไปใช้เวลากับเมียน้อยไม่ได้ใช้เวลากับลูก เวลามีกิจกรรมต่างๆวันหยุดนะคะตะลงวันหยุดพิเศษวันหยุดไปอยู่กับเมียน้อยซะส่วนใหญ่ไปหลงเมียน้อยเสร็จปุ๊บ กลัวลูกไม่รัก มาวันดีคืนดีก็กลับมาพร้อมกับเกมขนาดใหญ่พร้อมกับแบบชุด ที่ลูกชอบนะเป็นถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็จะเป็นตุ๊กตาแบรนด์ดังๆตัวละเป็นหมื่น แล้วก็ถ้าเป็นเด็กผู้ชายจะเป็น PlayStation เกมเป็นโน่นเป็นนี่คือเขาจะ เปิดหูฟังว่าลูกอยากได้อะไรเขาก็จะเอาเงินฟาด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  โดยหวังว่าลูกเนี่ยจะ เห็นความสำคัญต่อเขา นะเป็นวิธีคิดที่ตื้นเขินมากเพราะอะไรรู้ไหมคะ สุดท้ายแล้วลูกก็ยังรักแม่อยู่ค่ะเพราะลูกรู้ว่าแม่เอาใจใส่เขามีเวลาให้เขาลูกก็ยังรักภรรยาของคุณแล้วก็ยังไม่นับถือคุณเหมือนเดิม และที่สำคัญลูกคุณจะเห็นคุณเป็นตู้ ATM เคลื่อนที่ เวลาเขาอยากได้อะไรเขาก็จะบอกคุณว่าเขาอยากได้โน่นอยากได้นี่อยากได้นั่น และเขาไม่ได้รักคุณ แล้วเขาก็ไม่นับถือคุณด้วย แล้วทำยังไง ถ้าคุณอยากได้ความรักจากลูกจริงๆ โดยไม่ได้เป็นแค่ ATM เคลื่อนที่ไม่ได้เป็นแค่ว่า ลูกต้องการอะไรก็จะมาโทรหาคุณเฉพาะตอนต้องการของ คุณอยากให้ลูกรักอยากให้ลูกเคารพจงทำหน้าที่พ่อ รักและจริงใจต่อสถาบันครอบครัว ให้เวลากับเขาไปทานข้าวกับเขา วันหยุดอยู่กับ ภรรยาและครอบครัว ไม่มีเมียน้อยไม่เห็นคนอื่นสำคัญกว่าคนในครอบครัวไม่ไปใช้เวลากับคนอื่น นะ เพียงเท่านี้ลูกก็จะรู้สึกว่าพ่อได้ทำหน้าที่พ่อ ไม่ใช่ว่าหายไป นะ แล้วรู้สึกผิดแล้วเอาเงินมาฟาดลูก ลูกจะมองคุณเป็นแค่นั้นจริงๆเป็นแค่ วัตถุ เป็นแค่ตัวที่แบบว่าอยากได้อะไรโทรหาพ่ออยากได้อะไรโทรหาพ่อ แต่เขานับถือพ่อไหมไม่ เขารู้ว่าพ่อไปติดเมียน้อยอยู่ดีแล้ว ผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะโทษภรรยาว่าเนี่ยเป็นเพราะเธอไปเสี้ยมลูกให้ลูกเกลียดฉันให้ลูกแบบไม่เอาฉันให้ลูกแบบ ไม่ค่ะ เด็กนะ คิดเป็น เขารู้ค่ะว่าใครรักเขาแล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่าใครจะซื้อเขา นึกออกไหมคุณเอานิสัยที่ใช้กับเมียน้อยมาใช้กับลูก คือ เอาเงินฟาดเอาเงินฟาดคุณเปย์เมียน้อยคุณก็เลยมาเปย์ลูก คุณต้องการให้ลูกรักด้วยการเอาของให้ลูก นะ บางทีลูกไม่ได้ถามลูกไม่ได้ขอคุณให้เลย คุณเอาของแพงๆมาให้ลูกนะเพราะคุณคิดว่าลูกจะรัก ลูกจะรักวัตถุตรงนั้นค่ะ และเขาก็จะจดจำ วิธีการทำของคุณเนี่ยติดตัวเข้าไป อ๋อทำผิด เอาของขวัญให้ทำผิดอันนี้ให้เหมือนผู้ชายหลายคนที่นอกใจเมียแล้วซื้อสร้อยให้เมีย นอกใจเมียแล้วซื้อกระเป๋าให้เมีย ถามว่าเมียอยากได้สร้อยอยากได้กระเป๋าไหม เขาอยากได้ ของที่เขาอยากได้เขาอยากได้เครื่องประดับเขาอยากได้กระเป๋านะผู้หญิงกับของพวกนี้ตุ้มหงตุ้มหูอะไรเขาชอบ แต่ เขาไม่ได้อยากให้คุณ นอกใจเขาแล้วถึงมาซื้อของพวกนี้ให้เขาเขาอยากให้คุณซื้อของพวกนี้ให้เขาเพราะคุณอยากซื้อของพวกนี้ให้เขาไม่ใช่ว่ามาทำดีกับเขาเพื่อชดเชยกับความเลวความที่คุณไม่ให้เกียรติเขา พอคุณทำแบบนี้เนี่ยนะ มันเลยกลายเป็นว่าคุณตัด รักแท้ออกไปจากชีวิตคุณเลยคุณจะไม่มีวันเจอใครที่รักคุณอีกเลยเพราะคุณเอาเงินไปเปย์เอาเงินไปชดเชยนะ ภรรยาหลายคนภรรยาหลวงหลายคนพอรู้ว่าสามีนอกใจ นะเสียอกเสียใจมากแต่พอสามีเอาของมาเปย์ บางคนบอกดีหนูจะแก้แค้นมันครูหนูจะเอาโน่นเอานี่เอานั่นหนูจะทุกอย่างเลย หนูอยากได้โน่นอยากได้เนี่ยมันจะได้ผู้หญิงบางทีจะมีความเอาชนะ มันจะได้ไม่มีเงินเหลือไปให้เมียน้อยมันจะเอามันหนักๆเลย อยากได้มันก็จะเรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่ เมียน้อยก็เรียกเมียหลวงก็เรียกกลายเป็นว่าคุณทำให้ตัวเองเดือดร้อน คุณต้องเปย์หนักเปย์หนักทั้งสองฝั่งว่าคุณต้องการให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝั่งในความเป็นจริงแล้วความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง สิ่งที่คุณให้ความยุติธรรมกับคนสองคนนี้กับผู้หญิงทั้งสองคนนี้สิ่งที่คุณให้ความยุติธรรมกับเขาคือเขาเจ็บทั้งคู่ ไม่มีใครไม่เจ็บ รวมถึงลูกด้วย ลูกคุณก็จะรู้สึกว่า อ๋อความรักไม่มีความหมายไม่ต้องมีเวลาให้กันเอาเงินมาก็จบ เด็กบางคนจะได้รับเมสเสจนี้เด็กผู้หญิงบางคน เติบโตมากับการที่พ่อไม่เอาใจใส่ พ่อไม่สนใจ นะ แล้วพ่อก็เอาเงินให้ อ๋อความรักเป็นแบบนี้ใช่ไหมไม่ต้องไม่มีเวลาให้ไม่ต้องเอาใจใส่ มีเงินให้ก็พอ เด็กบางคนโตขึ้นไปไปเป็นเด็กเสี่ยไปเป็นเมียเก็บเขาไปเป็นคุณอยากให้ลูกคุณเป็นแบบนั้นหรือคุณจึงส่งเมสเสจแบบนี้ให้ลูกคุณ เอาว่าความรักเนี่ยเอาวัตถุให้กันก็ได้ไม่ต้องมีเวลาให้กันก็ได้ พ่อไม่ต้องมีเวลาพาลูกไปสวนสนุกไม่ต้องมีเวลาวันหยุดไปกินข้าวกับลูกพ่อไปติดเมียน้อยแล้วเอาเงินให้ลูกเอา ของสำคัญสำคัญของแพงๆให้ลูก เอามือถือแพงๆให้ลูกเอาตุ๊กตายี่ห้อดังให้ลูกเอา PlayStation ให้ลูกอ้อการแสดงออกของความรักคือเอาเงินให้ คุณกำลังซื้อความรัก คุณเข้าใจผิดว่าคุณได้ความรักเปล่า คุณส่งเมสเสจให้ลูกรู้ว่าคุณคือตัว ที่ทำให้เขา อยากได้แล้วก็นึกถึงคุณอ่ะเหมือนตู้ ATM เคลื่อนที่แค่นั้น คุณเป็นได้แค่ตู้ ATM เคลื่อนที่ แล้วคุณเป็นอย่างนั้นตลอดทั้งนอกบ้านและในบ้าน เพราะอะไรลองวันดีคืนดีคุณไม่เปย์กิ๊กดูสิลองไม่เปย์เมียน้อยดูสิ ไม่เปย์เลยนะหยุดเปย์บอกต่อไปนี้หยุดเปย์ เขาจะยังอยู่กับคุณไหม แล้ววันดีคืนดีคุณหยุดซื้อของให้ลูก สักแอะลูกก็ไม่โทรหาคุณ เพราะอะไร ไม่รู้จะคุยอะไรเพราะทุกทีเจอหน้าพ่อพ่อให้แต่ของ พ่อให้เกม พ่อให้ตุ๊กตาพ่อให้กระเป๋าพ่อให้แบบ พ่อให้แต่ผลประโยชน์ พ่อไม่ได้ให้เวลา พ่อไม่ได้ทุ่มเท ดังนั้นเขาจะนึกถึงพ่อตอนไหน ที่เขาอยากได้อะไรสักอย่างเพราะฉะนั้นเขาก็จะเห็นคุณเป็นตัวผลประโยชน์ เมียน้อยก็เห็นคุณเป็นตัวผลประโยชน์ ลูกก็เห็นคุณเป็นตัวผลประโยชน์ ภรรยาเจ็บปวดจากการที่คุณไปทำร้ายจิตใจเขาเอามีดไปกรีดบนใจเขาเขา มาสะกดจิตกับครูค่ะเขาเลิกรักคุณแล้วค่ะ เดิมทีเขารักคุณอยู่แต่คุณทำเขาเจ็บเนี่ย ครูไม่ได้ทำร้ายใครนะ ครูไม่ได้ทำลายสถาบันครอบครัวถ้าใครดูครูมาตลอดในเพจครูจะส่งเสริมสถาบันครอบครัวให้รักเดียวใจเดียว ไม่มีเมียน้อย ส่วนเมียน้อยก็เหมือนกันครูก็จะพยายามบอกผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยทุกคนว่าหยุดเถอะ ไปหาผู้ชายดีๆเถอะ คุณไม่ได้แพ้หรอก นะ เพียงแต่ว่า ถ้าคุณได้ผู้ชายคนนี้ไป คนที่นอกใจเมียหนึ่งครั้ง เมียแรกเมียที่เขารักที่สุดเมียที่เขาเก็บเงินเก็บทองไปขอแต่งงานด้วย แน่นอนต่อไปเขาจะนอกใจคุณ ไม่มีวันจบสิ้นเขาจะก่อคดีซ้ำๆแล้วคุณจะเอาไปเพื่อ ใช่ไหม ครูส่งเสริมให้คนรักเดียวใจเดียวแต่ที่ครูสะกดจิตรับงานสะกดจิตให้กับคนที่ เขาเจ็บปวด แน่นอนคุณนอกใจภรรยา ถ้าภรรยาบางคนนอกใจบางคนนอกใจไม่นอกใจเปล่านอกใจแล้วมาขอหย่าด้วย มาท้าหย่าด้วยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแบบทำร้ายจิตใจเขาจนแสนสาหัส ครูไปช่วยเขา ไปสะกดจิตเขาให้เขา เลิกรักคุณ ครูผิดไหมไม่ผิดเพราะคุณไปทำให้เขาเจ็บ ความรักเป็นสิ่งสวยงามครูจะไม่สะกดจิตไม่ไปสอนตรงนี้ให้คนเลิกรักกันถ้าความรักนั้น มีความซื่อสัตย์ เป็นรักบริสุทธิ์เป็นรักที่ทำให้เขา ดีขึ้นเป็นรักแท้เป็นคู่ชีวิตคู่บุญครูจะไปสะกดจิตให้เลิกรักกันทำไม คนที่เข้ามาที่ครูรับงานตรงนี้นะครูไม่ได้สะกดให้ทุกคนนะ ครูจะถามก่อนว่าถ้าเกิดคนที่เข้ามาแบบงอนกันเนี่ยครูไม่สะกดให้แต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นถูกหักหลัง ถูกทำให้เสียอกเสียใจ ถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจอะไรก็แล้วแต่ ที่ดูแล้วมันถึงทางตันแน่ๆถ้าผู้หญิงคนนี้รักคุณต่อนะถ้าผู้หญิงคนนี้รักผู้ชายคนนี้ต่อ เธอจะเสียอกเสียใจเธอจะชีวิตเธอจะพังเธอจะเสียหน้าที่การงานเธอจะเสียหน้าที่คุณแม่เธอจะ เศร้าเธอเป็นโรคซึมเศร้าตรงนี้ถ้าคุณดูแล้วถ้าเธอไปต่อแล้วเธอจะเป็นโรคซึมเศร้าชีวิตเธอจะเจอแต่หายนะถ้าเป็นแบบนั้นครูจะ พิจารณาให้สะกดจิต พอถึงหลังจากนั้นแล้วเธอเห็นหน้าคุณเธอจะไม่ได้รักไม่ได้หึงหวงไม่ได้อะไรแล้วเธอจะรู้สึกเฉยเฉย คราวนี้คุณหมดเลยนะ เมียน้อยก็คบคุณด้วยเงินอยู่แล้ว ลูกก็เห็นคุณเป็นตัว เหมือน ATM เคลื่อนที่เขาอยากได้แล้วเขาโทรหาคุณ ส่วนภรรยาผู้ซึ่งสะกดจิตจนหมดรักคุณแล้ว แน่นอน ฟ้องศาลเพราะคุณนอกใจนี่ ฟ้องศาลฟ้องชู้ แล้วก็ให้ศาลจ่ายค่าเลี้ยงดู ก็คุณก็จะเป็นตัวเปย์เป็นตัวเปย์ที่ไม่เคยได้หัวใจใครเลย ย้ำ เป็นแค่ตู้ ATM ถ้าคุณยังทำแบบนี้อยู่นะ คุณจะเป็นได้แค่ตู้ ATM ตู้หนึ่ง ใครอยากได้เงินจะนึกถึงคุณ ใครอยากได้ผลประโยชน์ อยากได้วัตถุจะนึกถึงคุณ แต่ถ้าเขาต้องการความรักเขาจะนึกถึงคนอื่นค่ะ จะไม่มีใครรักคุณ เลือกเอา ระหว่างคุณเอาเงินเปย์ลูก เอาเงินซื้อลูก เอา PlayStation ซื้อลูก เอามือถือแพงๆซื้อลูก หรือคุณจะเอาเวลาให้ลูก เอาความรักความผูกพันให้ลูก คุณจะซื้อลูก ซื้อหัวใจลูก คุณต้องใช้ใจแลกใจ ไม่ใช่เอาเงินไปฟาด เพราะถ้าเอาเงินไปฟาด คุณจะฟาดรอบวง คุณจะถูกกินรอบวง จะมีแต่คนอยากได้เงินจากคุณ แต่ไม่มีใครรักคุณเลย นี่ไม่ใช่คำขู่ จริงๆ ไม่เชื่อคุณสังเกตสิ ลองไปสังเกตคนอื่นที่เขานอกใจลูกเมีย แล้วเขาเอาเงินเปย์ลูกเหมือนที่คุณทำ เขาได้ความรักจากลูกจริงไหม คุณจะโดนกินรอบวง ใจแลกใจ หยุดเอาวัตถุฟาดให้ลูกเพื่อให้เขายอมรับในความทรยศของคุณ แต่จงหยุดทรยศ กลับมาเป็นพ่อที่ดีใช้เวลากับลูก ให้เวลากับลูก เอาความรักความอบอุ่นกลับมา และคุณจะไม่ต้องเปย์รอบวง คุณจะไม่ต้องเปย์ใครเลย คุณก็แค่รับผิดชอบลูกตามปกตินะ แล้วคุณก็จะมีเงินเหลือเก็บไว้ใช้ยามแก่ชรา ไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอด วันหนึ่ง ลูกโตขึ้น เขาอาจจะออกเรือนอาจจะแต่งงานอะไรไป แต่คนที่จะอยู่กับคุณ เป็นคู่ชีวิตกับคุณคู่ดูแลคุณจนนาทีสุดท้ายของชีวิต ไม่ใช่ผู้หญิงที่เข้ามาตอนคุณมีเงินแน่นอน อย่าทำร้ายจิตใจเขา กลับไปทำหน้าที่ทั้งสามีและพ่อที่ดีนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับคุณผู้หญิงคนไหนที่เจอความเจ็บปวดต้องการก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ ไม่ว่าจะสะกดจิตให้รักเขาน้อยลง หรือว่าจะเป็นการทำคลื่นสมองบำบัดหายใจบำบัด สมาธิบำบัด ดนตรีบำบัดครูมีให้ครบเซต แอดไลน์มาจองเวลาครูได้ที่ 089 7 4 5 6 1 1 1 นะคะ